เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญ
นี้นี่คือน้ำเปล่าหรืออะไรคะ ดมจากกลิ่นแล้วไม่น่าจะใช่น้ำเปล่า ต้องลองชิม ไม่ใช่น้ำเปล่าจริงๆด้วย <laughs> อันนี้แก้วละร้อยหรืออึกละร้อยคะ นึกว่าอึกละร้อยจะได้กินสักสิบอึก นี่
เธอเท่านั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
ใครจะขึ้นมาร้องเพลงคะ ได้ค่ะ ถ้าเจ้าของร้านอนุมัติเราก็ไม่ว่าอะไรค่ะ <laughs> อ๋อจะเอาแก้วคืน แหมไม่ทิ้งช่วงให้เลยนะ ไม่ช่วยกันเลยนะ
ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเจอ ขอบคุณทุกเรื่องราว
เอาไหมเอาไหม เป็นคนอบอุ่น บางวันก็อบอ้าวด้วยเนี่ย <laughs> ค่ะ อ๋อส่งขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ แบงค์ร้อยเรารับ